สถานการณ์จะเป็นเช่นไร สองพ่อลูกยังคงทำงานต่อไปไม่มีวันหยุด สองพ่อลูกใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มาพบมาพ้อกันในช่วงบ่าย 2 แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับช่องไทสีเกด ชาแนล คลิปนี้สิมาว่าฮอดจอดถึงครับ สองพ่อลูก ที่เฮ็ดงานบ่มีมื้อพัก บ่มีมื้อเซา จักเอาเวลาใดนอน ทั้งพ่อทั้งลูก นั่นคือพ่อลูกคู่บุญในนามฉายา พ่อโจอุ๋งอิ๋ง เฮ็ดงานกัน ถึงแม้จะมีสถานการณ์ความบ่สงบก็ตาม ก็ยังคงเฮ็ดงานอยู่ซุมื้อซุเว็น เดินทางขึ้นลงระหว่างกรุงเทพฯ อีสานบ้านของเฮานี่ จักว่าจักรอบ มื้อนี้ครับ คิวการคิวงานไปพบปะแฟนคลับ FC ทางด้านโรงหนัง อยู่ทางก้ำโรบินสัน ร้อยเอ็ด ไปแจกบัตรให้กับแฟนคลับ FC เป็นบัตรเหมาเนาะ ผู้ใจดี ผู้ใจบุญ ผู้ต้องการสนับสนุนนี่ ซื้อเอาไว้ เหมาเอาไว้ แจกให้กับแฟนคลับ FC ผู้ที่อยากเบิ่ง ผู้ที่อยากแยง ตามภาพที่พี่น้องเห็นครับ เข้าแถวกัน รับบัตร เฮาสิได้เห็นหลากหลายผู้คนครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นคนมีอายุ เด็กน้อย นักเรียน มาเพื่อเบิ่งหนังคายอ้อ ณ ปัจจุบันเฮาสิได้เห็นว่าสองพ่อลูกออกเดินสายครับ ตั้งแต่ก่อนหนังฉาย ตั้งแต่ถ่ายทำอยู่ เฮาสิเห็นความหยังครับ ความทุ่มเท ความมุมานะ ถึงแม้ว่ามีสถานการณ์ที่เฮาบ่พึงประสงค์เกิดขึ้น สองพ่อลูกก็ยังคงจับมือกันย่างไปให้กำลังใจผู้ที่อยู่หน้าโรงหนัง เดินทางไปให้กำลังใจผู้ที่อยู่ในหน่วยอพยพ ผู้ที่รับความเดือดร้อน สร้างความสุขให้กับแฟนคลับ FC ไปทุกสถานที่ที่เดินทาง บ่ว่าจะไปกรุงเทพฯ ปริมณฑล บ่ว่าจะมาอีสานบ้านของเฮาครับ มื้อวานก็เว้าข่าวไปแล้ว หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมครอบครัว ใช้เงินส่วนโตซื้อข้าวซื้อของ เป็นจำนวนครับ 1,000 ชุด เพื่อแจกให้กับผู้ประสบภัย ผู้ที่เดือดเนื้อร้อนใจ เสร็จภารกิจ มื้อนี้มาสู่งานต่อ พบปะแฟนคลับ FC ทางด้านศิลปิน ที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง บางส่วนก็กำลังทยอยครับ ทยอยเข้าสู่อาณาจักร เพื่อซ้อม อีกเวลาบ่จักเดือนแล้วเด้อครับ สิงหา กันยาแล้ว เดือนหน้านี่ บ่จักมื้อ มื้อนี้ 30 31 1 สิงหาครับ มีเวลาแค่เดือนกว่าๆ ในการซ้อม บ่ว่าจะเป็นลำเรื่อง บ่ว่าจะเป็นบทเพลงต่างๆ ผู้ตัดชุดก็เร่ง ผู้เต้นก็ซุ่มซ้อมครับ ลำเรื่องก็ต้องเอาแบบกระชับรวดเร็วทันใจ ถือว่าเฮาสิได้เห็นบริบทใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ภายใต้การบริหารงานของบอสโจ ยมนินทร์ พร้อมด้วยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอสน้อย บอสใหญ่ ทำงานเพื่อหยังครับ เพื่อองค์กร ไปพบปะแฟนคลับ FC พร้อมนางเอกประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคืออ๋อมแอ๋มเนาะ อีแหววนี่ล่ะ อีแหววในหนังเรื่องคายอ้อ ที่กำลังเป็นที่ฮู้จัก เป็นที่โจษจันฉายาครับ ชื่ออีแหวว บทบาทนี้เฮ็ดให้นางเอกป๋อมแป๋มถอดรูปแบบ ถอดรูปแบบความสวยงามบนเวทีลงสู่จอเงิน และก็ชื่อเสียงก็มาเปรี้ยงปร้าง ด้วยบทบาทใหม่ที่บ่เคยแสดงมาก่อน โดยการนำครับ ของบอสโจ ยมนินทร์ หรือว่าพ่อโจ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นดาราอีกคนหนึ่ง ที่มีกระแสหยังครับ มีกระแสนิยมตั้งแต่เป็นศิลปินอยู่แล้ว พอไปเป็นดารา แฟนคลับ FC ก็แห่แหนกันไปเบิ่งไม่ขาดสาย เพื่อสนับสนุน เพื่อติดตามการแสดงของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งว่าการแสดงเรื่องแรกเป็นอย่างไร ถือว่าเป็นนางเอก เป็นศิลปิน เป็นดาราเต็มตัว สำหรับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทางด้านสองพ่อลูกนี่ เฮาสิเห็นเมื่อไปด้วยกัน ภาพบรรยากาศ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เข้ามาตุ้ม เข้ามาโฮมกันด้วยความสุข ลูกเว้าพ่อยืนยิ้ม ให้กำลังใจพร้อมกับยิ้มปลื้มปริ่ม กับการที่นำพาลูกมาอยู่จุดนี้ได้ ของผู้นำทีมงาน ผู้สร้างผู้แปลงจะดีใจครับ เมื่อหยังครับ เมื่อลูกๆ มีความเจริญเติบโต มีความก้าวหน้า ตามที่ตัวเองมุ่งหวังเอาไว้ อย่างบอสโจ พาหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งสู้งานสารพัดสารเพ หลายคนยังไปคอมเมนต์ว่าครับ ลูกธุรกิจ พาเฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุด บ่มีมื้อหย่อน นี่แหละครับ หัวใจคืองาน มีงาน มีเงิน คลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม